สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านมัณฑนาเพชรเกษม แปดสิบเอ็ด หลังนี้เลย โอ้โห สวยงามนะครับ ที่ผมเคยถ่ายไปคลิปที่แล้วนะครับ ที่บอกว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยเราสามารถ renovate ได้ทั้งหลังเลย ถ้าให้ renovate แบบเดิมๆ ก็คือการตกแต่งทาสีใหม่ ก็ดูสวยงามแล้ว เก็บผิวเก็บ อ่าพวกผนังภายนอกนะครับ ก็แค่ skim เก็บรอยแตกร้าวทาสีใหม่ ก็ใหม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือนได้บ้านใหม่ๆเลย แม้กระทั่งรั้ว แม้กระทั่งรอบๆบ้านนะครับ ปรับทราย ปรับพื้น ปรับอะไรเนี่ย ก็ดูใหม่แล้วนะครับ หลังนี้วันนี้จบแล้วนะครับ เป็นการต่อเติมหลังบ้านนะครับ จะเป็นห้องครัวหลังบ้าน แล้วก็จะมีห้องรับประทานอาหารในตัวนะครับ และที่สำคัญคือด้านข้างตัวบ้านก็จะมีโซนซักล้างด้วยสำหรับเอาไว้ตากผ้านะครับ อ่ะเป็นยังไงลองตามไปกันดู ตามมาเลยครับ มาเลย นี่นะครับ อย่างหน้าบ้านเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโรงรถนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่าแม้กระทั่งโรงรถเนี่ย ถ้าคุณปรับปรุงเนี่ย ไม่ว่าคุณจะปูกระเบื้องหรือคุณทำทรายล้างเนี่ย คุณก็สามารถเล่นลวดลายได้นะครับ อันนี้ทรายล้างเขาเล่นเป็นสีนะครับ ก็จะมีสีเทา สีครีมนะครับ ผสมกันนะครับ ก็คือสามารถเล่นลายได้นะครับ เป็น layer เลยว่าตรงนี้สีนี้โทนนี้สีนี้นะครับ สามารถอ่ะมีการทำให้เกิดความทันสมัยให้เกิดความโมเดิร์นนะครับ มองมาด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายตรงนี้ที่ผมเคยเรียนให้ทราบว่า ตอนนั้นเนี่ยเราลงเสาเข็มนะครับ แล้วเราก็ทำเป็นงานฐานรากนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นงานเสาเข็มไมโครไพล์นะครับ เป็นการตอกไมโครไพล์ถ้าเป็นทางยาวๆตรงนี้พื้นที่ไม่เกินเมตรห้าสิบเนี่ย ผมลงกลางเลย ตอกไมโครไพล์คือลงเดี่ยวเลย ลงกลางลงกลางนะครับ ถ้ามีความกว้างไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับจำไว้เลยนะครับ สามารถลงต้นเดี่ยวได้นะครับ แต่แนะนำว่าเป็น ไอ ยี่สิบสอง ก็จะดี ถ้าไม่ได้โหลดน้ำหนักเยอะก็ ไอ สิบแปด ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราเทพื้นขึ้นมาสูงเลย และเราทำฐานรากด้วยเป็นไมโครไพล์เนาะ ความสูงดูง่ายจากโรงรถก็ได้นะครับ ดูตรงนี้เลยนะครับ ความสูงก็ประมาณนี้นะครับ จากพื้นขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพื้นเขาจะ drop ลงนะครับ พอ drop ลงเสร็จก็จะมีความต่างระดับกัน แต่ตอนนี้สูงแล้วนะครับ แล้วก็ทำยาวไปถึงหน้าห้องครัวตรงนู้นเลย ซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นโซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างตรงนี้เอาไว้ตากผ้าได้นะครับ และที่สำคัญคือเวลาตากผ้าเนี่ยฝนตกก็จะไม่เปียกด้วยนะครับ เนื่องจากข้างบ้านเขาก็ต่อเติม ฝั่งเราก็ต่อเติมนะครับ ช่องว่างระหว่างที่ให้ฝนสาดลงมาเนี่ยแทบไม่มีเลย แต่ถ้าถามว่าน้ำเปียกโดนพื้นไหมโดน แต่ถ้าถามว่าฝนจะสาดโดนเสื้อผ้าไหม ผมตอบเลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับ ถ้ามีระยะห่างอย่างนี้อ่ะตากล้องลงมาดูได้เลย ด้านนี้ครับ เห็นไหมฝั่งนี้เขาต่อเติม ฝั่งนี้เราก็ต่อเติม ทั้งนั้นเวลาฝนตกเนี่ยฝนเขาก็ตกลงตรงๆถูกไหมแต่ถ้าฝั่งนี้ไม่ได้ต่อเติมมันก็อาจจะมีการสาดเข้ามาได้นะครับ ดังนั้นเราออกแบบได้แม้กระทั่งระแนงที่ที่ผมตีก็เป็นระแนงโปร่งนะครับ ซึ่งถ้าข้างๆบ้านเขาต่อเติมเนี่ยผมก็จะตีให้มันมีความห่างเพิ่มขึ้น ก็ประมาณสักสองเซนครึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ต่อเติมก็แนะนำที่สองเซนนะครับ อันนี้มอบเป็นความรู้ให้เลยนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ขอต่ออีกนิดนึงเมื่อกี้ย้อนกลับมาที่พื้นก่อน พื้นเนี่ยเราลงไมโครไพล์เนาะลงต้นเดี่ยวยาวไปเลย แล้วก็ทำคานแยกอย่างนี้สมมติว่าตัวผมเนี่ยเป็นเสาเข็ม นะครับ แขนผมเป็นคาน ลงตรงๆทำคานขวาง แล้วก็คานเนี่ยเราออกแบบจะวิ่งผ่ากลางเลยก็ได้ นะครับ ตรงเนี้ยเราต้องดูว่าเขา จะใช้ทำอะไร ถ้าก่อเป็นห้องขึ้นมาทำ แบบนี้เราก็ต้องดีไซน์คานให้สามารถรับกับผนังที่เราก่อขึ้นมา แต่ถ้าทำเป็นพื้นเราสามารถเอาเหล็กก้าวเนี่ยผูกนะครับแอดที่สิบห้าเซนผูกได้เลยแล้วก็เทพื้นพร้อมคานได้เลยนะครับ รับน้ำหนักได้สบายๆไม่ต้องห่วงว่ามันจะทรุดมันจะพังนะครับ แบบเนี้ยผมทำมาแล้วประมาณสองปีนะ โดยใช้หลักการนี้ยังไม่เคยมีใครร้องเรียนเลยว่า พื้น terrace เนี่ยทรุดนะครับ ไม่มีเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าแรงกดทับมีแค่กระเบื้องนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะพังเนาะอ่ะเข้ามาด้านในครับ หลังคาตรงนี้เป็นหลังคาเมทัลชีท พี ยู นะครับ เป็น แผ่นเมทัลชีทบุด้วยโฟม พี ยู นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรางน้ำสแตนเลส ดูได้เลยสแตนเลสเนี่ยเงาเงาอยู่เลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จไปหยกๆแล้วกันเนาะ อ่ะด้านขวาตรงนี้ดีไซน์ใหม่ ให้วางถังน้ำปั๊มน้ำอยู่มุมนี้เลยนะครับ ก็คือประหยัดพื้นที่เลยนะครับ ซึ่งถังน้ำเนี่ยวางนี่เลยนะครับ ติดเลยนะครับ จริงๆก็มีเว้นระยะประมาณเซนหนึ่ง พอเติมน้ำเข้าไปมันก็จะรู้สึกว่ามันก็จะแน่นขึ้นมานะครับ มันก็จะดูผ่านกล้องก็เลยอาจจะดูว่ามันติดไปหน่อย แต่ที่จริงมันไม่ได้ติดเราเว้นระยะไว้อยู่นะครับ ตรงนี้ ปั๊มน้ำก็น่าจะเป็นปั๊มแบบ แรงดันคงที่นะครับนะครับ ก็มีการต่อปั๊มน้ำให้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยตรงนี้สังเกตนะครับ เวลาผมทำต่อเติมห้องครัวเนี่ยด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่เป็นประตูกระจกสไลด์เนี่ยจะเป็นโซนซักล้างนะครับ แต่เจ้าของบ้านต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ เลยก่อผนังชนเลย ถามว่าแบบนี้ผิดกฎหมายไหม ผมตอบผ่านคลิปนี้เลยนะครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด ไม่ผิดกฎเพื่อนบ้านละกัน ถ้าถามว่ากฎหมายผิดไหม ผิด แต่เพื่อนบ้านคุณก็ก่อ ฝั่งนู้นเขาก็ก่อต่อเติมมาชิดกันหมด คุณก็ชิดบ้างนะครับ เมืองไทยปิดตาข้างหนึ่งอยู่กันได้ ไม่มีปัญหาถ้าไม่ได้เกิดความทะเลาะกัน จริงๆอ่ะกฎหมายมาที่หลัง มาที่หลังปัญหา ปัญหาจะเกิดก่อน ที่เขาทำกฎหมายมาเพื่อไม่ให้ทะเลาะกัน ดังนั้นถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกันมีปัญหากัน คุณอยู่ร่วมกันได้ กฎหมายก็ละเอาไว้ที่เข้าใจนะครับ ตรงนี้ผมตอบปัญหาเคลียร์เลยนะ มีบางคนบอกว่าผมสร้างแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับ จริงๆแล้วก่อนที่ผมสร้างผมต้องขออนุญาตนะครับ ก็คือขออนุญาตนิติบุคคลแม้กระทั่งบางโครงการจะต้องไปขออนุญาตที่สำนักสำนักงานเขตนะครับ หรืออบต แต่ถ้าเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องไปขอนะครับ สามารถคุยกับนิติคุยกับเพื่อนบ้านทำได้เลยนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่อยากพูดเยอะนะครับ จริงๆ การต่อเติมหมู่บ้านหลาย ๆ ที่ก็อ่าผิดผิดกันหลายที่ อันนี้ผมเรียนตามตรงนะครับ แต่ถ้าอยู่ร่วมกันได้ก็จบอ่ะตามนั้น ลงมาตรงนี้นะครับ จะสังเกตนะว่าเรามีฝาสแตนเลสให้ ฝาสแตนเลสตรงนี้เรามีตลอดแนวเลยไปยันนู่นหน้าบ้านเลยนู่น เรามีประมาณ สามสี่ ฝาเลยสังเกตนะ เห็นนะสีเงินเงินอ่ะมีหมดเลยนะครับนะครับ ขอพูดย้อนนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ฝาสแตนเลสเนี่ยนะครับเรามีไว้เพื่อที่จะไว้ service นะครับ ถ้าอยู่แนวนี้จะเป็นบ่อพักนะครับ บ่อพักหมายความว่าเวลาเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยจะลงบ่อพักแล้วบ่อพักเนี่ยก็จะไหลออกสู่ ท่อของหมู่บ้าน ท่อของหมู่บ้าน แล้วท่อของหมู่บ้านก็จะไปลงที่บ่อบำบัดของหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้เอาไว้ service จริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาหรอกมันมีกลิ่นมันสกปรกแบบนี้ดีกว่านะครับ มี O-ring กันดักกลิ่นด้วยเนาะ อ่ะใครหลายๆคนคงอยากดูห้องครัวแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดประตูเลยแล้วกันอ่ะเปิดฝั่งนี้โทษที นะครับ เปิดประตูมานะครับ ตรงนี้มีมุ้งลวด นะครับ มุ้งลวดก็อย่างที่ผมบอกครับ เปิดปิดไว้อย่างนี้ เอาไว้ ให้ระบายอากาศนะครับ ยุงไม่เข้านะครับ เวลาคุณทำอาหารคุณก็เปิดได้นะครับ บางทีห้องครัวมันก็จะอับจนเกินไป ถ้ามีแต่ฮูดนะครับ ประตูเนี่ยจะช่วยทำให้คุณ อ่ารู้สึกว่ากลิ่นในห้องครัวเนี่ยมันจะได้ระบายออกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้ามาได้เลยครับ อ่าเข้ามาด้านในตรงนี้ครับ เชิญเลยเข้ามาเลยครับอ่าผมอยากจะให้เห็นแบบครัวเต็มๆก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหลังกล้องนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดินไปหลังกล้องนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ อยากจะให้เห็นกันเลยว่า อ่าห้องครัวเนี่ย หลังนี้ใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็หลังตู้เย็นนู่นนะครับ จะมีเป็นห้องรับประทานอาหารนะครับ โอเค อ่ะที่ผมถ่ายตรงนี้นะครับ พอดีผมจะต้องแคปรูปเอาไว้ไปทำเป็นหน้าปกนะครับ ต้องขออนุญาตนิดนึงอ่ะต่อมาผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งห้องครัวตรงนี้เนี่ยนะครับ ที่เคยเล่าไปหลายๆคลิปแล้วแหละ บางคนก็ฟังจนเบื่อนะครับ บางคนก็รู้สึกว่ามันซ้ำๆนะครับ แต่จริงๆอ่ะมันมีรายละเอียดบางอย่างที่มันไม่ได้ซ้ำก็มีนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อข้างต้น ผมก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนว่าเราทำลักษณะออกแบบฐานรากยังไง ห้องครัวอันนี้ผมก็จะพูดให้แตกต่างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเราทำมาเนี่ยประมาณ สามร้อย คลิปแล้วนะครับ จะให้พูดแตกต่างกันหมดทุกคลิปก็เป็นไปได้ยาก เพราะว่าในแต่ละหลังเนี่ยนะครับ เรามีการ ทำคล้ายๆกันนะครับ งานต่อเติมมันจะคล้ายๆกันนะ ต่างกันแค่หมู่บ้านนะครับ แต่ผลงานที่ผมนำเสนอไปก็คือผลงานที่บริษัทสอแสงทองการช่างทำจริงๆนะครับ ได้ลงมือทำจริงๆนะครับ แล้วก็เราจบงานจริงๆนะครับ อยากจะเล่าอยากจะสื่อแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ส่วน เนื้อหาในวิดีโอเนี่ยก็นำไปเป็นความรู้ไปนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากจะ ต่อเติมนะครับ ก็ดูเป็นความรู้ไปก่อนนะครับ แม้กระทั่งคนที่จะต่อเติมนะครับ แล้วก็เอาความรู้ตรงนี้ไปจ้างช่างเจ้าอื่นก็ได้ อันนี้เราไม่ได้หวงเลยนะครับ เราก็อยากจะให้เป็นวิทยาทานเนาะ หลังนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับ ซึ่งฐานรากอย่างที่ผมบอกว่าลงไมโครไพล์นะครับ หลังนี้มีอุปสรรคนะครับ เนื่องจาก อ่ามันเป็นบ้านที่รีโนเวทนะครับ พวกบ่อพัก พวกท่อใยหินที่สามารถลำเลียงน้ำออกหน้าบ้านเนี่ยมันแตกมันพังหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้ว บ้านหลังนี้ประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ ต้องบอกว่า สิบ กว่าปีนะครับ ซึ่ง ด้วยสภาพนะครับที่กว่าจะรีโนเวทมาแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับ ระบบท่อเนี่ยเราวางใหม่เราวางใหม่ให้นะครับ ในการตอกเสาเข็มเนี่ยเราก็พยายามนะครับไม่ให้กระทบโครงสร้างเดิมมากที่สุดเนาะก็คือพยายามไม่ให้กระทบนะครับ ลงเสาเข็มไปถึงสุดนู่นเลยเป็นไมโครไพล์เหมือนกันเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าเป็นไมโครไพล์งานคานจะมีคานคอดิน จะมีเหล็กพื้นนะครับ จะมีเทพื้นนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงสร้างด้วย เหล็กกล่องนะครับ แล้วก็ก่อผนังด้วยอิฐมวลเบานะครับ ซึ่งผนังตรงนี้ผมก่อเป็นอิฐมวลเบาหมดเลยนะครับ ที่เคยเรียนให้ทราบนะครับ การก่อผนังก็เรา จะทำให้เกิดนะครับ ความสูงเนี่ยจากพื้นเนี่ยถึงฝ้าเนี่ย ที่ผมทำโดยมาตรฐานเลยนะ คือประมาณสองเมตรห้าสิบโดยประมาณ งานต่อเติมเนี่ยคุณไม่สามารถเอาความสูงระดับฝ้าขอสองเมตรแปดสิบอย่างเงี้ยทำไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่าถ้าฝ้าสองเมตรแปดสิบเนี่ยหลังคาของคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความสูงขึ้นไปประมาณไม่ต่ำกว่าสามเมตร ถ้าจะ ทำให้หลังคา slope แล้วก็น้ำไม่ย้อนแผ่น ต้องมีขั้นต่ำคือสามเมตรนะครับ ดังนั้นดังนั้นคือความ slope ก็คือประมาณยี่สิบเซนดังนั้นขั้นต่ำเนี่ยคุณจะต้องทำหลังคาสูงไปไม่ต่ำกว่าสามเมตร ดังนั้นถ้าเกินสามเมตรขึ้นไปเนี่ยอาจจะผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งยี่สิบเซนมันก็น้อยมากๆนะครับ อันนี้บอกผ่านคลิปนี้เลยว่าพื้นถึงฝ้างานต่อเติมนะครับ ประมาณสองเมตรห้าสิบถึงสองเมตรหกสิบนะครับ ก็คือมันไม่ได้ดูอึดอัดนะ มันดูโปร่งโล่งเลยนะ คุณดูได้เลย ดูโปร่งดูโล่งเลยนะครับ สูงนะไม่ใช่ไม่สูงนะครับ สูงมากนะครับ โอเคนะ ขออนุญาตถอดแว่นตาดีกว่าผมร้อน <laughs> นะครับ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ต่อมานะครับ ผมจะอธิบายต่อนะครับ พอเราก่อผนังเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เรามุงแผ่นเมทัลชีทจากที่ผมบอกว่ามันต้องมีการ slope ของแผ่น ถ้าเรา slope น้อยจนเกินไปเนี่ย น้ำสามารถย้อนแผ่นและทำให้หลังคารั่วได้นะครับ เหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นนะครับ กับที่เรา ทำมาก่อน เรามีประสบการณ์มาก่อน ดังนั้นความผิดพลาด เราเคยผิดพลาด เรายอมรับ เรายอมรับความผิด เราก็ไปแก้ให้ลูกค้านะครับ มีการบางหลังนะ เราเปลี่ยนโครงให้ใหม่เลย เปลี่ยนแผ่นให้ใหม่เลย เนื่องจากมันได้รับการกระทบนะครับ ก็คือแก้ยังไงน้ำก็ไม่หายรั่ว พอไปดูไปดูมานะครับ เจ้าของบ้านเนี่ยอยากได้ฝ้าสูงนะครับ ช่างของเราจึงต้องทำให้หลังคา slope น้อย เพราะอะไร ถ้าหลังคา slope เยอะเนี่ย นะครับ ฝ้ามันก็จะโดนกดลงมาที่ปลายหลังคา ฝ้ามันก็จะต่ำลงอีก นึกภาพออกไหมฮะ กดลงมาอีกมันก็ต่ำลงมาอีกนะครับ ดังนั้น หลังคาเนี่ยผมขอแล้วกันว่านะครับ การ slope ของหลังคาเนี่ยผมขอให้ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งความสูงจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยบอกผ่านคลิปนี้ก็ประมาณสองเมตรห้าสิบก็คือขอประมาณนี้แล้วกัน ถ้าสูงกว่านี้หลังคามันจะต้องดันขึ้นแล้วมัน slope น้อยแล้วน้ำมันจะย้อนแผ่นได้ง่ายนะครับ ตรงนี้สำคัญจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมานะครับ ต้องบอกว่าในการต่อเติมเนี่ยถามว่าเฮ้ยเราทำต่อเติมแล้วมีน้ำรั่วมีอะไรไหมผมตอบเลยว่าก็มีบ้าง ในประเด็นที่ผมบอกว่าฝ้ามันสูงจนเกินไปจนแผ่นเนี่ยมัน slope น้อย ตรงนี้เกิดเกิดปัญหา ตอนนี้เราเลยรู้สึกว่าเราต้องคุยกับลูกค้าชัดเจนว่านะครับการ slope ของแผ่นมันจะต้องมีเนาะอ่ะประเด็นนี้ผ่านและการหลังคาจบแล้วนะครับ ต่อมาการทำเคาน์เตอร์นะครับเคาน์เตอร์เนี่ยเราไม่เคยมีปัญหาเลย เพราะว่ามันเป็นงานที่เรามีสเปคของเราอยู่นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า เคาน์เตอร์เนี่ยช่างที่ไม่เป็นงานนะครับ มีปัญหาเหมือนกัน เราเคยรับช่างเนี่ยมาทำเคาน์เตอร์นะครับ โดยที่เขาก็เคยทำเคาน์เตอร์เหมือนกันนะ แต่เขาไม่ได้ตามแบบของเรา แบบของเราคือยังไง อ่ะลองดูนะครับ จะสังเกตนะ ถ้าเป็น setup แบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำให้แถวบนเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ และแถวล่างเนี่ยมันก็จะเท่ากัน มันจะต่างกันเฉพาะบานแก๊ส ซึ่ง ขาของบานแก๊สเนี่ยจะอยู่ติดพื้น นอกนั้นเนี่ยจะลอยขึ้นมานะครับ เขาอยู่ติดพื้นเพื่อที่จะเวลาเข็นถังแก๊สเข้าไปเนี่ย นะครับ จะสามารถเนี่ยเข็นได้เลยเนี่ยอ่ามีล้อแล้วด้วยนี่ นี่มีล้อเลื่อนแล้วด้วยนะครับ สามารถเข็นเข้าไปได้เลย นะครับ ท่อแก๊สเราก็ฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างใน อ่ะตรงเนี้ยการทำเคาน์เตอร์เนี่ย เรามีสเปคของเรานะครับ แม้กระทั่งนะครับ บางเจ้าของบ้านเนี่ย จ้างช่างทำเรียบร้อยแล้ว ก็คือไม่ได้จ้างเราทำนะ คือจ้างช่างบริษัทอื่นทำหรือจ้างช่างแบบรับเหมาทั่วไปทำเนี่ยให้เราไปแก้ บางทีมันแก้ไม่ได้นะ มันต้องทุบทำใหม่นะครับ เนื่องจากการตั้งแต่โครงสร้างขึ้นมาเลย ในการก่ออิฐนะครับ ในการฝากเหล็กฝากอะไรพวกนี้ครับ มันต้องมีความเป็นมาตรฐาน อย่างที่ผมบอกว่าเคาน์เตอร์เนี่ยแข็งแรงจริง คุณจะเอาครกหินมาตำตำแรงๆยังไงก็ไม่พังนะครับ ด้วยกระเบื้องที่มันเป็นแกรนิโต้เนี่ยมันก็แข็งแรงด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นรอยไหม เป็นแน่นอน แนะนำว่าเอาผ้ามาลองก่อนแล้วค่อยตำนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าบางท่านบอกไหนบอกว่าแข็งแรงเป็นรอย อ่าใช่ มันเป็นรอยจริงแต่มันไม่แตกนะครับ มันแข็งแรงจริงเนาะ อ่ะตรงนี้เนี่ยแข็งแรงจริงนะครับ มีการฝากเหล็กไว้หมดนะครับ ทุกแผ่นเต็มหมด เคาะดูได้เลยนะครับ เต็มหมดเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้ในราคาแพ็กเกจเนี่ยที่ผมทำอยู่ประจำเนี่ยก็คือชุดเนี้ยแต่จะเป็นสีขาว แต่ถ้าจะเอาเป็นสีโอ๊กเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเงินนิดหน่อย เพราะว่าสีโอ๊กจะแพงกว่าสีขาวนะครับ ประมาณนี้เนาะ ต่อมานะครับ เรื่องอะไรดี ซิงค์ล้างจานก็ได้ ซิงค์ล้างจานปกติมีให้หนึ่งหลุม ถ้าอยากได้สองหลุมก็เพิ่มเงินนะครับ เป็นค่าซิงค์ล้างจานนะครับ จะได้เป็นสองหลุม เนาะ อ่ะตะแกรงเราไม่ได้มีให้ แต่ถ้าซื้อมาเราติดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตู้แขวน นะครับ เราติดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือรวมอยู่ในค่าต่อเติมแล้ว แต่ถ้าไม่มีนะครับ เราก็ไม่ได้ติดให้เนาะ เตาแก๊สหูดูดควันลูกค้าซื้อมาเองนะครับ อย่างอันนี้น่าจะเป็นแบบ แรงดูดที่แบบทรงพลังอะครับ เพราะว่าใบพัดมันใหญ่มากนะครับ ก็ผมก็เปิดไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> อันนี้ไฟ โอเค เอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวเสียงมันดัง <laughs> นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันข้างล่างนะครับ เป็นเตาฝัง เตาฝังเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่านะครับ ซื้อแบบเป็นกระจก tempered glass เลย เดี๋ยวนี้มันแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า อ่ามันจะแตกนะครับ เพราะก็เป็นกระจกนิรภัยเนาะ เข้ามาด้านล่างนี่ด้านล่างเป็นอย่างนี้ ครับก่อผนังให้หมดเลยสามด้าน พื้นปูกระเบื้องให้ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ลิ้นชัก อ่ะ ลิ้นชัก ก็ใส่ช้อนใส่ส้อมเหมือนเดิมนะครับ มีอยู่สามชั้นเนาะ อ่า นะครับ แล้วก็ตรงนี้ใต้ซิงค์ล้างจานปูกระเบื้องให้สวยงามเลย ดูได้เลยครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ผมบอกผ่านคลิปนี้เลยว่านะครับคิวเคาน์เตอร์นะครับคิวเคาน์เตอร์เนี่ยนะครับ ที่เราทำเนี่ยนะครับ หลังๆเราใช้เป็นเหลี่ยมหมดแล้ว ถ้าใช้เป็นมนๆอ่ะมันจะจบมุมยากนะครับ มุมมุมก็คืออันนี้นี่อ่ะดูการจบมุม นี่เห็นไหม อันนี้สวยเลยนะครับ มันมันดูแบบว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่เบี้ยวอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับเคาน์เตอร์นะครับอ่ะลืมบอกเมื่อกี้การปูกระเบื้องผนังหลังเนี้ยเจ้าของบ้านนะครับปูกระเบื้องผนังสามด้านเลยคุณดูดินี่เลยยาวไปเลยนู่น สีขาวนี่ปูให้หมดเลย นะครับเรียงมาอันนี้คือกระเบื้องหมดเลยนะสีขาวเนี่ยคือกระเบื้องหมดเลยนะ ปูให้รอบเลย นะครับ เต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้เป็นจุดวางเครื่องซักผ้ากับตู้เย็น อย่างที่ผมเคยแจ้งให้ทราบว่า อ่าตู้เย็นเครื่องซักผ้าเนี่ยถ้าวางคู่กันเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพราะว่าเรามีปลั๊กให้ หนึ่งจุดสอง เต้าเสียบอยู่แล้ว แต่ถ้าต้องการวางเครื่องซักผ้าอีกฝั่งหนึ่งวางตู้เย็นอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะมีค่าปลั๊กไฟเพิ่มขึ้นนะครับ เนาะอ่ะตู้เย็นเครื่องซักผ้าจริงๆอ่ะแนะนำให้ตู้เย็นอ่ะอยู่ใกล้เคาน์เตอร์ดีกว่า เพราะว่าเวลาหยิบอะไรพวกนี้มันจะใกล้ใกล้กันแล้วก็เครื่องซักผ้าไว้ฝั่งนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็แล้วแต่ความชอบของเจ้าของบ้าน อันนี้เจ้าของบ้านเขาก็เป็นคนดีไซน์เองนะครับ วางสลับกันได้นะครับ แม้กระทั่งเนี่ยตอนนี้ก็ยังสลับกันได้เลยนะครับ เพราะว่าปลั๊กมันอยู่ใกล้กันท่อมันอยู่ใกล้กันเนาะ อ่ะประมาณนี้ มีพัดลมให้ด้วยนี่ แก้ร้อน อ้าวไม่ติด น่าจะไม่ได้เสียบปลั๊กอ๋อยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ต่อมามุมนี้ มุมนี้เป็นเคาน์เตอร์ของตัวบ้านนะครับ ซึ่ง อ่าเขามีมาให้ก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราทำการ renovate นะครับ โดยการปูกระเบื้องผนังเพิ่มขึ้นนะครับ เอาไฟมาติดให้สวยงาม ใส่คิ้ว นะครับ แล้วก็ปูกระเบื้อง top ให้เหมือนกับอ่า เคาน์เตอร์ฝั่งนู้นที่เราทำเนาะ แล้วก็ใต้เคาน์เตอร์เราก็ปูกระเบื้องให้นะครับ ประมาณนี้สวยงามอ่า นี่เสา อันนี้เป็นเสาเดี่ยวนะครับ เราตั้งให้เนื่องจากอย่างที่ผมบอกว่าเวลาผมต่อเติมเนี่ย ผมพยายามตั้งตั้งเสา <laughs> ไม่ตั้งตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับ ก็อาจจะเห็นโครงเสาโชว์หน่อยนิดนึงเนาะเพื่อความแข็งแรงนะครับอ่ะเดินมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่รับประทานอาหารของเจ้าของบ้านเลยกว้างจริง นะครับ กว้างจริงนะครับ ก็ สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้เลย โต๊ะหนึ่งเต็มๆนะครับ แม้กระทั่งหน้าต่าง จริงๆอ่ะแต่ก่อนเขามีเหล็กดัดนะ เป็นเหล็กดัดสแตนเลสนะครับเขามีอยู่นะครับ แล้วก็เขาเอาออกไป แล้วก็ทำการเก็บผนังให้ ถ้าใครเคยดูคลิปที่แล้วจะเห็นอยู่ว่ามีเหล็กดัดสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็เก็บผนังให้ หน้าต่างตรงนี้สามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็ก้าวจากตัวบ้านลงมาได้เลยนะ ก็จริงๆอ่ะทำเป็นประตูก็ได้นะ ถ้าแบบว่า อยากเดินทางสะดวกนะครับ ก็เป็นประตูได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การดีไซน์ แต่ถ้าเป็นผมผมเอาหน้าต่างออกทำเป็นประตูสไลด์ก็สวย นะครับ แต่มันจะมีพื้นต่างระดับกันอยู่ มันก็จะแบบขึ้นยากหน่อยอ่ะ ผมว่า ต่างกันประมาณสักสิบเซนได้อยู่สิบประมาณนี้โดยประมาณนะครับอ่ะแล้วแต่แล้วแต่ดีไซน์แล้วกันเนาะอ่ะมามุมนี้นะครับ มุมนี้ ตรงนี้สังเกตนะ ทุกจุดเนี่ยเรามีปลั๊กให้หมดเลย ไม่ให้มีปลั๊ก มีสวิตช์ สวิตช์อันนี้เปิดเพื่อติดไฟข้างนอก เป็นไฟกล่องสี่เหลี่ยมสีดำนะครับ เป็นไฟข้างนอกนะครับ ก็ ก่อนจะออกเราก็มีสวิตช์ให้เห็นไหมนะครับ ไม่ใช่แบบเปิดจากในบ้านแล้วก็วิ่งออกมาดูไฟตรงนี้ไม่ใช่นะ เรามีสวิตช์ให้ก็คือทางออกมีสวิตช์ให้ ตรงนี้มีปลั๊กให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ วางพัดลม วางทีวีวางอะไรนะครับ ห้องรับประทานอาหารนะครับ เนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดออกมา ตรงนี้อ่ะ ถามว่าทำไมผมจะต้องออกทางนี้นะครับ เนื่องจากเราดีไซน์ให้มุงลวดเนี่ยปิดฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ผมยืนอยู่นะฮะบางทีเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะวางพวกอุปกรณ์ต่างๆ บางทีก็อาจจะเกะกะนะครับ ก็เลยดีไซน์ออกฝั่งนี้ดีกว่า เพราะฝั่งนี้ปกติไม่ได้วางนะครับ พอเดินออกมาข้างนอกนี่จะเห็นเลย ตรงนี้ ก็เป็นโซนตากผ้าอีกโซนหนึ่ง จริงๆอ่ะตากตากโซนนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าในมุมมองผมนะ ถ้าผมตากผ้าผมจะตากฝั่งนู้น เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่ต้องกลัวหนึ่งเลย ฝนสาดนะครับ แต่แค่ว่ามันไม่ได้แดดเฉยๆ แต่เครื่องซักผ้าสมัยนี้มันปั่นแห้งอบแห้งหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าตากฝั่งเนี้ย แดดเต็มๆเลย แห้งไวแน่นอนนะครับ แต่แดดมันไม่ได้ส่องเข้ามาถึงในนี้นะ การที่ไปตากผ้ากลางแจ้งแล้วไปโดนแดดเนี่ยสีคุณจะซีด สีผ้าคุณจะซีด ตากตรงนี้ก็ตากได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงอ่ะมันก็จะไม่ค่อยส่วนตัวเพราะบ้านเขาเป็นหัวมุม เวลาคนขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็จะเห็นเสื้อผ้าของเราเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่บางคนถือไม่ถือนะครับ นะครับ อ่ะนี่แผงระแนงนะครับ เต็มเลย ปกติเนี่ยระแนงเนี่ยเราจะทำให้แค่รั้วนะขอบรั้วจนถึงชนชนหลังคา แต่อันเนี้ยเจ้าของบ้านเขาเพิ่มพิเศษนะครับ ก็คือเพิ่มเงินนะครับทำตั้งแต่พื้นจนถึงหลังคาเลย ก็แล้วแต่นะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถ request กันได้นะครับอ่ะเดินออกมานิดนึงข้างนอก ตรงนี้นะครับ มีการปรับทรายให้จริงๆอ่ะ ก็ พื้นเนี่ยมันไม่ได้เรียบอย่างนี้หรอกนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยพื้นเนี่ยตะปุ่มตะป่ำนะครับ เป็นเหมือนแบบดาวอังคารอะอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็คือมันไม่เรียบนะครับ ก็เจ้าของบ้านบอกว่าอ่ะอย่างนั้นปรับพื้นให้หน่อยพื้นปรับพื้นตรงเนี้ยนะครับ ผมคิดแบบถูกมากเลยคิดแค่ค่าของค่าแรงเฉยๆนะครับ อนาคตเนี่ยตรงเนี้ยทรายมันก็จะยุบไปเรื่อยๆ ยุบไปตาม การทรุดตัวของหน้าดินนะครับทรุดไปเรื่อยๆนะครับ แม้กระทั่งตรงนู้นเนี่ยที่ยังไม่เรียบเนี่ยตรงนั้นเนี่ยทรายมันเหลือนะครับทรายมันเหลือเจ้าของบ้านบอกไม่เป็นไร นะครับ ไม่ต้องเอากลับหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปเรื่อยๆ แล้วค่อยเอามาเกลี่ยอีกรอบหนึ่งก็ยังได้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับพื้นปรับทรายให้นะครับ มาดูฝั่งนี้นี่สวยเลย ทาสีเก็บงานนะครับ นะงานทาสีตอนนี้เราก็ รับนะครับ รับรับงานทาสีภายนอกภายใน รีโนเวททาสีอะไรพวกนี้ แต่ถ้าต้องเป็นภายในทั้งหมดเนี่ย ถ้าจะต้องมาปรับปรุงอะไรเยอะแยะนะครับ อาจจะมีค่าวัดหน้างานที่ต้องเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าภายนอกทาสีเฉพาะภายนอกเก็บรายละเอียดเก็บรอยแตกร้าวก็สามารถ request เข้ามาได้เนาะ อ่ะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วชอบถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้ดีก็แชร์ออกไปเยอะๆเนาะสำหรับใครที่อยากติดต่อนะครับ อยากต่อเติมก็ add ไลน์มาได้เลย ไอ ดี ไลน์จะแปะอยู่ในหน้า YouTube กับในหน้า Facebook ทุกที่นะครับ หรือโทรศัพท์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ